โอ้โห ลั่นจัด อุ้ยเสียงพี่แจ็ค
โตมือคุงเร็วๆนี้โรงเรียนไรมงของเราจะมีแข่งชิงความเป็นหนึ่งขอให้นายและโก
กูได้ยินเสียงพี่ชายกู
ซ้อมลูกยิงเพนกวินจักรพรรดิที่สองให้เข้ากับคิโดยูตะด้วยนะจากเอนโดกัปตันของนาย
เชื่อกูไม่กล้าทักทายพี่ชายกูอ่ะ
อุ้ยพี่แจ็คถือคิงเหรอ เข้ามือเลยน่ะ
ถือว่าคิงคิงนะพี่ถือคิงคิงนะ
คิดถึงเสียงนี้จังเลย
โปรนะครับคุณรู้ป่ะเนี่ยคุณผู้หญิงเพื่อนผมเขาเป็นโปรนะ
ถืออะไรครับซอถืออะไร
เขาไปทัวร์มาทุกประเทศแล้วครับ
นานๆทีได้เจอพี่ชายไหม
เขาไปนี่มาครับแถว
ไอพี่ผมรอแกว่งไปนอนแล้วนะ
โอ้ยเฮ้ยในตัวกูดูสภาพตัวกูดิโอ้โห
สมัยก่อน
จนจัดเลยน้อง
เขาแบบ
อุ้ยเฮ้ยพี่แจ็คพี่ถือคิงนี่พี่แจ็ค
ใช่ครับถือคิง double king ด้วยครับถือ double king ด้วยครับผม
เย้เย้เย้
ครับผม
เย้ลั่นไปพวก
เอาถือ SA แล้วครับเปลี่ยนถือ SA แล้วถือ AK แล้วถือ AK แล้วโทษทีโทษที
อ้าวอ้าว
คืออะไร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 
หัวเราะดังเกิน
คืออะไรคืออะไร
โดนขับแซบใส่พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
คืออะไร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 
พี่แจ็คโดนเราพี่แจ็ค
เท่าทุนทำไมไม่เสียทำไมเท่าทุนทำไมหรอทำไมหรอไม่เสียไม่หัวเราะทำไม
เขาดู happy นะพี่แจ็คเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหรถหรูเต็มเลยว่ะวัยรุ่น
คนวัดไม้2,000ครับ
โอ้โห ไม้ละ2,000กูยังไม่มีเลย
ไม่มีตังค์น้อง
10 ล้าน10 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 ล้านนะ10 ล้านนะ
ล้านเลยพี่มีมา500,000มา
ได้เสียเลิกครับได้เสียเลิก
ไม่คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงอ่ะ10 ล้านอ่ะ
ไม่ไงจ๊ะ10 ล้านเล่น5 ล้าน
โอ้โห
โอ้เก็บตังค์เดี๋ยวเสียเวลา
เล่นเปล่า
10 ล้านดีกว่า คุณผู้หญิง10 ล้านดีกว่าไม้เดียว
โหลพี่ครับขอตังค์หน่อยได้ไหมครับพี่
ไม่เล่นแล้วทั้งนั้นอะไปดีกว่าเพื่อน
โอ้โหดูดิพี่แจ็คเบิร์นกูไอ้เหี้ยโอ้ดูดิดูดิโอ้โหดูดิดูดิโอ้ดูคุย พบพี่เนี่ยเห็นปะล่ะความแบบห่างไกลแม่งทำให้เราเปลี่ยนไปเว้ยไอ้เหี้ย เสียงกูไม่ถึงมันไม่ถึงหูเขาไงเดี๋ยวเนี้ย
เฉยๆอ่ะ
กูไปทักพี่เปาวันนี้เขาก็ลืมกูแล้วกูไปทักพี่แจ็คเขาก็ลืมดูดิดูดิ ดู ผิดหวังว่ะเดี๋ยวกูเข้าซัมเมอร์ไปกูเจอไอเลสหรือเจอไอบอลเนี้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อะฮะโหลเบ้าอย่างงี้ป่ะ
107
กวยงอมว่ะ งอมงอมงอมไอ้เหี้ย มีแต่คนแบบ ลืมกันแล้วไงดูดิเหี้ย
ครับ
เย้มาถึงเอาเลยเหรอ
รู้ด้วยไอ้เหี้ย
อ้าวหยอกไป
เย้น่าจะมาเร็วกว่านี้เมื่อกี้พี่แจ๊คเขาเล่น10
พูดเล่นไม่เล่น
ครับพี่ขายวัดไหมอ่ะมาแสนอ่ะ
เกิน วัดครับ
เอามึงกระซิบว่าใช่เหรอมันจะไม่มันไม่ได้ยินเหรอ มันไม่ได้ยินเหรอ
ไม่วัดไม่วัดหยอก
โหลโหลครับพี่ชายครับ
ไม่ไหว
ไอ้หน้าจิ้มนิ่มนี่มันอยู่อันแฟร์ได้เนี่ย เออกูผิดเองแหละกูผิดเองแหละเออผมผิดเองครับ เฮ้ย มันมูดว่ะ พี่ไม่ปลอบใจเพื่อนรักบอลเลยเหรอน้องแมวสักบาทคืออะไรวะอันนี้ไม่เข้าใจ เมื่อกี้ยังบอกไปซ้อมทีมอยู่เลย
มีเมามีอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ acting เสียใจนานไปหน่อยที่เขากูนึกว่าเขาขับรถไปที่อื่นที่เขาขับรถไปเลย ทุกคนครับ ตรงนี้น่าจะมีการขโมยรถได้ปะ เฮ้ยหรือว่าผมมีรถปะ มันมีรถให้เบิกปะ ผมจำได้ว่าผมเคยมีมอเตอร์ไซค์อยู่ โอ้โหไม่มีเฮียอะไรเลย ไม่มีเลย What the fuck ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ ตกปลาดีกว่าเฮียเครียดว่ะ หมดมูดว่ะ ตกปลาแก๊งใหญ่ๆดีกว่า แก๊งไลออนคิงว่ะอันนี้ โหลพี่ชายครับ โหลพี่ชายครับ คุยกับคนตกปลาไม่คุยกูเลยโหลพี่ชายครับ เห็นปะล่ะ สงสัยคนที่จะตอบผมอะคือคนแบบในทวิตอย่างงี้ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ย หาเพื่อนนั่งชิวอะไรเงี้ยเขาถึงจะตอบผมป่ะ โอ้ไม่มีอะไรเลยรถก็ไม่มี ไปที่ไหนแม่งยาจกชิบหายกูอยู่ได้แต่สตาร์ทาวอะชีวิตเนี่ย โอ้ ดูอะ ตั้มพูดว่าฉันนะก็เป็นมนุษย์หน่อย คืออะไรอะให้กูเป็นไททันเกียร์เหรอ ไอ้บ้า เล่นโป๊กเกอร์ไหม <laughs> วาสนาของฉันอะเล่นได้แค่หมากเก็บแล้วนะไม่ก็ลูกแก้วตามพื้นดินอะ ดูของของฉันสิ ดูของของฉันสินายคิดว่าฉันจะทำอะไรได้มากงั้นหรือ ฉันอยากเล่นเครื่องเล่นเนี่ยฉันเคยเห็นเขาเล่นกันอ่ะมันเล่นได้ไหมเนี่ย เล่นก็ไม่ได้เครื่องเล่น วิ่งไปไหนผมก็วิ่งไปหาที่เบิกรถไงครับตอนแรกอะครับ บอสตั้มเมื่อไหร่จะใช้อย่าไปพูดกันเลยครับเดี๋ยวเขาจะด่าครับ เอาที่นี่มันที่เก็บรถนี่ใช่ปะเอ้า อ๋อแสดงว่าผมไม่มีรถ เออกูตกปลาแล้วแหละเฮีย เอ้ยทุกคนวันนี้เดี๋ยวใครง่วงหรืออะไรเจอกันได้ครับนี่ผมตกปลาครบยาวๆแล้ว ชิวชิวครับผม ไม่คิดอะไรครับไม่คิดอะไรละ ชิวไม่คิดอะไรชิวไม่คิดอะไร <laughs> กวยงอมจัดเลยอย่างนี้ <laughs> WD WD โอ้พอเลยพอเลย ไหนว่าแถวนี้มีอะไรใกล้ๆไหม โรงพยาบาลมีพาวปะวะ ผมจะจำใจวิ่งไปถึงพาว โบกรถโบกรถ เฮ้ยวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้นะครับผมทำคอนเทนต์ go to hospital นะครับ1ชั่วโมงนะครับว่าเราจะถึงไหม เดี๋ยวเราจะเดินริมเลาะชายหาดไปนะครับ ชิวๆครับวันนี้ชิวๆ แต่งตัวมาแบบว่า good vibe ครับ ดูดิครับ ใส่หมวกมา เท่ๆ คิกๆ cool ๆครับ เยสโคตรหล่อ โอ้โห ชิวไป ถ่ายลง story แป๊บ มาหนึ่งนะวัยรุ่นวัยรุ่นเฟรมเขาจะใช้ท่าไหนนะ เฮ้ย กูลืมท่าวะ ไอ้ท่าพวกท่าพิงอ่ะมันคือท่าอะไรวะ โอ้ เยสเยส <laughs> อันนี้มันน่าใจผู้หญิงถ่ายปะ โอ้ย โอ้ยแอคกสาว เหมือนกูปัญญาอ่อนไปแล้วอะ ทวิตดิเถอะน้องน้องสั่งอะไรเยอะวะกูไปละ พอ แม่งสั่งอยู่นั่นแหละกูกลับถิ่นเกิดกูดีกว่า เครียดว่ะ คนเราอะถึงจะเป็นตัวละครเดียวนะเว้ยแต่ว่าเรามีหลายบุคลิก